ค่ะทุกคนสรุปผลงานเราคือลายเด้ออย่างที่ฝนบอกว่ากระตาใหญ่เนาะ ก็ เห็ดหูหมูหูหมู เห็ดแครอทแล้วก็เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดไอ แกะหนังแกะนี่ เยอะหลายอีหลีนี่ถุงใหญ่เด้อพี่น้องถุงใหญ่ เนี่ย ใหญ่นะเนี่ยหนักมากแล้วก็เห็ด อ่าผึ้งขาลายค่ะ โอ้เมื่อยพี่น้อง แต่ พี่ไม้อยู่ข้างนอกกำลังจะเตรียมที่ให้ฝนต้มข้างนอกนะ แล้วก็เดี๋ยวฝนจะเฮ็ดต้มเห็ดไอ้ ขาลายก่อน พอพวกอย่างอื่นมืออื่นเพิ่นคือสิจังสิเฮ็ดเพื่อน้องเพราะว่าฝนบ่ไหวค่ะดึกแล้วเมื่อยเมื่อย เพลียมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาเสื่อออกไปปูข้างนอก ว่าเฮ็ดในบ้านมันเหม็น ดูตนแก นี่ค่ะแกกำลังจะทำให้แกจะเอาเครื่องตากเห็ดออกมาไว้ข้างนอกแล้วก็ ให้ฝนมา เอาเครื่องตากเห็ดมาตากตรงนี้ แล้วก็ต้ม
Guys don't stink up my house.
<laughs>
Mm.
แล้วก็ สิเฮ็ดหม่องต้มให้ฝนมาต้มอยู่ข้างนอกเพราะในบ้านมันเหม็นเกินไปแกบอกว่า แกไม่ไหวอยู่ในบ้านไม่ได้
เหม็นมากมาก
เหม็นมากๆเหรอ
Yeah.
I'm so sorry my darling.
It's okay.
<laughs> Thank you for taking me out. You the best. เบิ่งดอกไม้ เบิ่ง แฉะอีกแล้วน้ำบ่ได้ฝนตกให้ดิน บ่ได้กินดอกตรงนะ เพราะว่าเปียกแฉะ แต่ดอกไม้ก็โอเคนะพี่น้องกำลังงามอยู่เด้ ให้ดูผักจากด้านบนนะคะ ต้นหอม ผักคุณตู มะเขือเทศคุณตัดใบออก <laughs> เนี่ยค่ะ โอเค มาพี่น้องสิพาซ่อมเห็ดได้ปะเนี่ย เดี๋ยวจะพาซ่อมเห็ด อ่าผึ้งขาลายก่อนนะคะ ดอกสวยๆ ดูสิ คนสวยของเรา อือหือ ขาวจั๊วหน้าเจ๊ะ เดี๋ยวจะทำขาลายเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเขาก็ จริงต้องเก็บแบบจุ้มๆเขามีสิทธิ์เลือกนะเนาะ ผ่าดูสิ เห็ดตัวนี้แหละที่แม่ฮันเดแมงแม่เขาเรียกว่า หนอนมักกินเขาเด้อเห็ดขาลายนะฝนจังบ่ค่อยเก็บค่ะ เป็นข้อดีของผึ้งหวานค่ะ แบบว่า โชคดีของผึ้งหวานที่แบบช่วงนี้เห็ดผึ้งขาลายเขาออกหลายเต็มป่า อย่าใช้คำว่าเต็มป่าเต็มเขาอะค่ะ ทุกที่อะ เออ เนี่ย อืม ดูสิ จริงต้องพยายามที่เก็บดอกอ่อนๆเขานะพี่น้องบ่ซั้นเห็นบ่นี่ หนอนกินเร็วปานหยังเผิ้งขาลายนะ อันนี้เราได้มาบน เอใกล้ๆกับไอ้นั่นน่ะนะพี่น้องใกล้ๆกับไอ้ เห็ดหนังไก่อะค่ะ เอ้ยหนังแกะ <laughs> หนังแกะแต่ไม่มีขนแกะ ผ่าให้ดู อือหือ สวยอยู่ สวยอยู่ มีกินแค่หน่อยนึง ตรงเนี้ย นิดเดียว จริงอ่ะจักยามใดพี่ใหม่สิเฮ็ดแล้วบ่อยากผ่าเพิ่นบ่ปานใดดอกค่ะ เดี๋ยวตัดแค่ตีนรอเนาะพี่น้อง อันนี้ผ่าให้เบิ่งซื่อๆหน่อยนึง อันนี้คือขาลายเนี่ย ถ้าเห็นตัดขาเขาออกตรงนี้ลายบ่ต้องตกใจเด้อค่ะ เพราะว่าขาลายบางทีเขาบ่คือเห็ดผึ้งหวานเนาะ เพิ่นบอกหลายครั้งแล้วเนาะ บางทีตรงนี้เขาสิแข็ง อันนี้เห็ดไก่แบบว่า ออกแบบว่ามันบนเขามันบ่ค่อยงาม มันไม่ค่อยมีไอ้ เขาเรียกอะไร หญ้ามอสนะคะ บ่ค่อยมีหญ้า อืม ดูสิ ว่านี่ มันหลาย แต่บ่อยากเก็บเพิ่นมา เอาเพิ่นมาแล้วก็ต้องฟ้าวเฮ็ดเพิ่นแล้วก็ต้มหั้นนะพี่น้อง แล้วนี่ตู้คนมันสิ ดี นะ ขาลายเนี่ยหนอนชอบกิน โอ้ยอันนี้ได้เยอะ <laughs> เก็บดอกน้อยๆตะมุตะมิ ดอกใหญ่เธอก็จะมีหนอนเนาะ โอเค บ่ต้องเก็บดอกน้อยๆค่ะ จริงๆตอนเก็บน่าจะเล็กๆนะเนี่ย พอเอามาแล้วก็ ใหญ่ จะรู้สึกแข็งนะที่ที่ตัดนี่บ่แม่นหยังเด้ รู้สึกแข็งอะ มันคล้ายๆเฮาตัดหน่อไม้นั่นแหละพี่น้อง <laughs> คล้ายๆเฮาตัดไอ้ป้องหน่อไม้นั่นแหละ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนเห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยวพอสิโยนลงหม้อค่อยไอ้ผ่าครึ่งค่อยเบิ่งอีกที เนี่ยมาแล้วหนอนตัวเนี้ย มาแล้วหนอนตัวเนี้ย ได้แค่ดอก โห เสียดายเนาะ น่ะพี่น้องโอ้ยเสียดายนะ สี่ บ่นหยังเนาะพ่อใหญ่ไม้ พ่อใหญ่ไม้บ่นอะไรก็ไม่รู้ เห็นบ่พี่น้องนะนอนกิน เนี่ย อืม เอาอันเล็กๆแล้วกัน ไม่น่าหยิบไอ้นี่เลยอะ แต่มันสวยอะเนาะ สวยสะดุดตาเนี่ย ต้องเก็บรุ่นเนี้ยค่ะ เนี่ย นี่โอเค โอ้ เนี่ยดอกอย่างเงี้ยผมชอบค่ะมึงแบบส้มแบบนี้ผมมักค่ะ ส้มแบบเนี้ย แบบนี้ไม่เท่าไหร่ แบบเนี้ยถ้าโตหน่อยหนอนเจาะ แบบนี้คือใครเนี่ย Everything okay?
Yeah, everything's fine.
Okay.
Fucking mosquitoes. I need you to move.
Huh?
I gotta get to that.
ตอนนี้น่าจะสามทุ่มแล้วแหละพี่น้อง ดูก่อนนะว่าฝนอาจจะทำแค่ลวกเห็ดอันเนี้ย ถ้ามีแห้งลวกเอเห็ดหนังแกะด้วยก็จะทำ ถ้าไม่ก็พรุ่งนี้ละกัน ค่อยว่ากัน พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เมื่อนี้ที่ฝนเฮ็ดคลิปอยู่เนี่ยวันเสาร์ค่ะ พี่ไม้ถึงต้องทำให้ให้ฝนออกไปทำข้างนอกเนาะ เพราะว่า อ่า วันอาทิตย์เผื่อแกตื่นเช้ามา กินกาแฟอย่างเงี้ย โอเค ถ้าดอกน้อยๆเนาะ ถ้าดอกน้อยๆอ่ะบ่มีปัญหาเด้พี่น้องนี่ ดอกน้อยๆเนี่ยบ่มีปัญหาเลย สวยเลย ผึ้งหวานอ่ะ เอ้ย <laughs> ผึ้งขาลายละของเรานะคะ ไม่มีหนอน โอเคอยู่ ถ้าดอกเล็กนั่นนะ อ้าว ตัวนี้เธอก็ชมนิดชมหน่อยไม่ได้นะเธอ เทื่อหน้าถ้าสิเก็บเนี่ยต้องต้องเก็บแบบตุ่มๆค่ะ ฤดูเนี้ย เพราะเห็ดเห็ดหลายนะ ต้องเก็บแบบตุ่มๆฤดูนี้ เพราะว่าถ้าบานจักหน่อยหนึ่งหนอนค่ะ ยังพูดแล้วเนาะ พูดแล้วพูดอีก <laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวฝนขอไปอนุญาตไปตัดแล้วก็เตรียมก่อนนะคะ เตรียมที่จะ ลวกนะคะ Oh, thank you for the light.
Feel better, huh?
Feel better.
Hey, give me time. I get something decent going on support. I'm thinking about getting like cardboard box, at least somewhat, so when it's going, it'll protect it from the rain at least.
อืม
Could, I could build something wood, but get a cardboard box with a little bit of opening. It won't rain on it.
อือฮึ
And it could go.
Daddy, can you grab me a knife, please? You see the one in the bowl?
Both of them?
The slight one.
Oh.
The small one.
These?
Yes. Because the other one I gonna vacuum seal.
Okay.
อ่าผึ้งหวานนะคะ นี่ผึ้งหวานก็จะใส่ไปด้วยนะ เอาไอ้นั่งไอ้ไอ้อะไรนะ ขาลายลงไปก่อนเพราะว่าขาลายต้องการความร้อนแบบร้อนจริง ๆ นะคะ เพราะถ้าเอาเห็ดหลายอย่างลงไปนี่น้ำมันสิอุณหภูมิของน้ำมันสิเย็นมันสิเฮ็ดให้เห็ดขาลายเขาดำค่ะ ก็เลยต้องเอาเห็ดขาลายไปก่อนนะคะ เนี่ยบ่พี่น้องเนี่ยใส่อย่างนี้ไปเลยเนี่ย เนี่ย อันนี้คือวิธีฝนลวกไว้นะพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยว พอสุกแล้วก็เอาไปล้างให้ดูนะ เนี่ยว่าเขาสิเฮ็ดกินนะเขาจะมาตัดทีหลังค่ะ Thank you for hanging out with me, baby. นี่ต้องมีหม้อใหญ่โอ้ยเมื่อก่อนหม้อน้อยพี่น้อง นี่เอาหม้อใหญ่เลยหม้อซึ้งเรา
From uh, Costco the other day.
Hi Charlie. โอ้ย he sniff.
Wow. She's got. Uh, I just set this up today. I was getting something a little better going, but
We got a new neighbor that moved in. He seems pretty nice, but I mean, he waved to me and I waved back at the.
oh, the one house.
Charles, what are you doing?
Hi Papa.
Hi.
Come on, come on, I gotta close the door.
Come on, Charles. Come on.
Mosquito.
Yeah, the um, doing this in the house.
Dave, when I was talking to a guy, the one, to two guys in there, he says, "Oh, I was one of the guys out here looking." He says, "But you know what? The lady waited five or ten minutes to call after you laid down," she said. <laughs>
What you figured you'd be dead or something? Or?
I don't know. So,
อ๋อ
This might be like the first night. Maybe it won't rain.
have you gone over by the duck field lately? Just to look at them? They're awesome. They're making all kinds of noise just for
Oh, you're talking creamers.
creamer.
I I thought I heard some.
That is that is the neatest experience. I told Carol, you got to go over there. Got that other one you bought me. I haven't tried that.
Oh.
I was I've been going through it but I'll show you one day go to
I think that's, that's kind of cool. It sticks in between your mattress, so if you're laying there, you just grab it and pull it out.
Well, send me a picture or something. Let's see.
Yeah, kind of.
Yeah. Those are the guys about a couple guys with a sailor I got out last year. Said, you know, those are walking up to me. He feels a little bit you know,
You know?
and I'm looking at them, and they're walking and walking, and I went by. I walked, they like me bird calls.
Well, the thing is, I got here before the other
That stuff. No, that's worth it. And they came out, you know, the, the Halloween decorations over here, and I that was like, these noise is getting scary, even after it's been it's like, yeah. Somebody's having a good time.
I gotta go into work tomorrow. I gotta
เบิ่งขี้เหงื่อพี่น้องขี้เหงื่อไหล
We, uh,
ขี้เหงื่อไหลทิ่ม
pressure wash
อันนี้คือเปิดน้ำเย็นนะคะ นี่ผมก็จะเปิดน้ำเย็น นี่คือน้ำเย็นจัดเลย
It is so
awesome.
Gonna get maybe some like um, what they call it, dead flowers in the middle.
Oh, yeah, like a
Maybe scale. Well, I mean, There's stuff called like dishwashing.
Parking lot. I've seen nobody there. Um, actually, Fred, I look at the parking lot and, well, I look everywhere at the parking lot.
I, I'm so pissed at the one over here. That's and then I was like, oh, I'm, you know, I I was gonna go to Walmart. I think Fred, I was like, fuck Walmart. I said Fred, because Fred, Fred's at East is actually a pretty nice store.
It really is. But I like Fred Meats
Well, the, the aisles are bigger.
Yeah.
I mean, uh, they, the, the,
So I, I went in there the last time because I hate to go out for everything, and it was, uh, there's not that many people there.
uh, oh, did you now?
No, I said, oh, even Walmart. I went there two or three days ago. They got only one entrance. I went in there,
Oh, that's terrible.
and there was
มาพี่น้องถ้าเฮาลวกแล้วมันเห็ดเฮาสิบ่แตกค่ะ แล้วค่อยมาล้างเอาสิ่ง สกปรกออก
But you can only go in
ทีหลังเห็นไหมเนี่ยเยอะเลยเนี่ย
well, I checked the ways and said, so, like, I walk
แล้วก็ล้างอีก
Yeah.
Well, I can make sure you guys can go to bed. No, that's Charles from
เห็นว่านี่เห็ดมันก็ยังเป็น
So
เห็ดยัง เป็นดอกเป็นดอกเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
so you said August
เขาจะไม่แตกนะคะ ถ้าเราลวกลวกเลยอ่ะถ้าเขาไปล้างจัก ยามใดสิแล้วก็สิเอาไปนั่น
There is still a bottle up there. That could have probably worked.
อันนี้เราล้างเลย
seven.
You've had you've had it. Is it still?
Well, I don't really care, but
Well, I mean, you, I'm just. You're actually not lying. It's actually.
oh, it is.
I,
That's
I,
Sailor.
I told you I, I brought it over here. It's actually.
ตอนนี้จะเที่ยง คืนแล้วนะคะ
Full bottle. Wait, I can spend the night here.
พอดี พ่อแวะมา พ่อพา
Oh, but that's enough.
หมาไปเดินเล่นกลางคืนอ่ะ
Yeah. I gotta check. I gotta check uh, about this, but
นี่เห็ดยังเป็นดอกสวยงาม
but
มันก็จะลวกแบบนี้แหละพี่น้องนี่เห็ดเป็นดอกเลย เวลาสิกินเขาจะมาพาทีหลังค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วผมก็จะไปแพ็คใส่ถุงแบบว่าพ่อแกง นะ
I said I I better
อันนี้เห็ดผึ้งหวานเอ้ยขาลาย
call you. Charles,
เห็ดแครอท
you come up?
เนี่ย
Charles.
พอจะกินแล้วค่อยผ่าอีกที แล้วก็จะแพ็คพอดี
Charles.
พ่อแกงนะพี่น้องแพ็คเป็นถุงพ่อแกงเห็ดแบบเป็นเห็ดรวมอย่างเงี้ย โอ้ยเล่นกับหมากัน นู่นน่ะ
Okay. Well, we're gonna walk out of here pretty quick. Thirty-seven minutes. I just wanna let you know 'cause Now you're worried about Charlie.
Charlie's, Charlie's taking you for a walk now.
Well, you'll, you'll have to pour one in the pool boy. You don't need to worry about me as long as you got your dog. Take an interview of your pool boy. If he bites him, then you don't want that pool boy. Okay.
Are you done out here, beautiful?
Okay, well, I just want to have you over here, Mike, for like twenty minutes.
Yes. เพราะว่าไอ้ไอ้พวกฝุ่นพวกอีใบไม้ที่ติดเวลาต้มเขาสิเขาเรียกอะไรความร้อนอ่ะมันสิดันดันออกสิพี่น้อง
I don't know. I'm seeing a garbage can. It looks like they're in there.
ก็จะทำให้เราล้างเห็ดสะอาดนะ คะ
Body parts?
I don't know.
You take it. Take.
I, I guess Mike said she don't want to spend the time, so she threw them away. What do you want from me? Huh?
She's so happy, Charlie.
Mm, you want some mushrooms? Probably not.
Go see Uncle Mike. Go ahead. Go see Uncle Mike.
It's kind of funny because
อันนี้น้ำ น้ำสาม
you and you two are out here together because I mean it's kind of didn't want to be. Well, you started to
Yeah. Well, that was Heather.
I didn't know.
If I could have this kitty, I'll behave.
Oh, Heather brought her.
She had too many for her in. But we ended up with him for nineteen years.
I think I think a lot of the dogs
เห็นไหมคะทุกคนก็
you know,
สะอาด
you're right. They kind of turned out pretty good.
เนี่ย
Some are a little hyper than the
แล้วก็ เห็ดบ่แตกคือฝน
Well, I treat
others.
ว่านะ
him a lot like a dog, and I mean, he'd catch stuff, he'd scrape up on his in the house.
เนี่ย เนี่ย ล้าง สะอาดและนี่คือ วิธีของฝนนะคะ
I would say, I him and Charles would do. They're about the same size that they're.
ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้เขาไอ้เนี่ยแล้ว
I got one thing. I mean, I felt bad for Katie.
ค่อยแพ็คค่ะ
Remember, she Katie was kind of
ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้า
Oh, she just, and
มารับชมค่ะ
he would just lay down like in the hallway and go whack!
ขอให้ ทุกคนมีวันที่ดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
But he wouldn't have his claws out.
บ๊ายบาย
He would.